คุณผู้ชมครับวันพรุ่งนี้นะครับแฟนคลับกิเลนผยองของเราท่านไหนว่างๆนะครับและคิดถึงบรรยากาศเกมการแข่งขันของฟุตบอลที่สนาม เอส ซี จี Stadium ก็เรียนเชิญนะครับวันพรุ่งนี้นะครับขุนพล เอส ซี จี Muangthong United ของเราจะมีโปรแกรมลงสนามอุ่นเครื่องกับทีมพลัง M โอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับซึ่งก็จะเตะกันที่สนาม เอส ซี จี Stadium ช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่ฟุตบอลไทยลีกจะกลับมาเตะกันอีกครั้งหนึ่งในวันที่ สามสิบ มีนาคม ซึ่งกิเลนผยองของเราต้องเจอโจทย์ยากครับ ต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมแข้งเทพ แบงค็อกยูไนเต็ด นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อความต่อเนื่องในเรื่องของความฟิตสภาพร่างกายและความเข้าใจแท็กติกของนักเตะกิเลนผยองของเราจึงต้องมีเกมอุ่นเครื่องในกลางสัปดาห์นี้นะครับ ซึ่งทีมที่จะมาอุ่นเครื่องด้วยก็ถือว่าเป็นทีมในไทยลีกด้วยกันอย่างโอสถสภาน่าจะเป็นบททดสอบที่ดีสำหรับขุนพลกิเลนผยองของเราในวันพรุ่งนี้เลยแหละครับ ถึงแม้ว่ากิเลนผยองของเราจะขาด แปด นักเตะกำลังสำคัญในการไปรับใช้ขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยที่ประเทศอิหร่านกับทีมชาติอิรักก็ตามทีนะครับ แต่ว่าตัวผู้เล่นที่เหลืออยู่ก็น่าจะทดแทนการขาดหายไปของผู้เล่น แปด รายได้ และที่สำคัญเป็นการโชว์ผลงานให้สตาฟโค้ชได้เห็นนะครับ เผื่อว่าผลงานที่ดีของเขาในเกมอุ่นเครื่องกับโอสถสภาจะทำให้เขามีชื่อเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในเกมที่จะพบกับแข้งเทพแบงค็อกยูไนเต็ดในวันที่ สามสิบ มีนาคมที่จะถึงนี้ก็ได้นะครับ วันพรุ่งนี้นะครับยังเป็นเกมที่น่าดูพอสมควรเลยล่ะครับคุณผู้ชม เพราะว่าผู้รักษาประตูถ้าขาดพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์ไปก็ยังมีพี่ตาลวิษณุศักดิ์แก้วเรืองอยู่นะครับและในส่วนของแนวรับนะครับกำลังหลักก็ยังอยู่กันครบครับไม่ว่าจะเป็นมาริโออันวาเรสรวมไปถึงการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของนาโออากิอาโอยามะซึ่งคาดว่าน่าจะได้โอกาสในการเคาะซิมกับทีมโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ในวันพรุ่งนี้อย่างแน่นอน รวมไปถึง พี่แบ๊กอาทิตย์ดาวสว่างนะครับไม่มีชื่อติดทีมชาติไทยชุดนี้เจ้าตัวก็จะได้เรียกสมาธิพักฟื้นสภาพร่างกายของตัวเองให้กลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่งยังมีน้องเชนสุพรรณทองสงที่น่าจะได้รับโอกาสในการลงสนามพรุ่งนี้อีกด้วยล่ะครับแบ็กซ้ายนะครับการขาดหายไปของพีรพัฒน์โนชชัยยาเรายังมีนักเตะเยาวชนที่ดันขึ้นมาจากอะคาเดมี่อย่างชัยวัฒน์บุราณนะครับซึ่งเจ้าตัวนั้นโชว์ผลงานโดดเด่นตั้งแต่เล่นให้กับพัทยายูไนเต็ดในปีที่แล้วนะครับพาพัทยายูไนเต็ดเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกนั่นเองนะครับในตำแหน่งของมิดฟิลด์นะครับกัปตันโก้ดัสกรทองเหลาอาจจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่เกมนี้ก็เป็นโอกาสของน้องๆละครับไม่ว่าจะเป็นฮาร์ปเสกสิทธิ์ศรีใส ที่จะลงมาบัญชาเกมในแดนกลางร่วมกับพีรดลฉ่ำรัศมีและวัฒนาพลายนุ่มนะครับเมืองทองทีวีของเราเองจากการที่ดูการฝึกซ้อมในทุกๆวันนะครับก็มองว่านักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์ของสโมสรกิเลนผยองเนี่ยฝีเท้าไม่แตกต่างกันเลยละครับขึ้นอยู่กับจังหวะและโอกาสมากกว่าที่ใครจะได้รับโอกาสในการลงสนามนะครับ ในส่วนของแนวรุกก็ยังอยู่กันครบเลยละครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่โจกสิเดชเวทยาวงศ์พี่นิวทิติพันธ์พ่วงจันทร์ รวมไปถึง สอง กองหน้าต่างชาติอย่างเคลตันซินวาและไมเคิลเอนดรีนะครับ ก็น่าจะได้มีโอกาสลงมายิงโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สระบุรี เราอาจจะเห็นทั้งคู่ทำสกอร์ได้ด้วยในวันพรุ่งนี้ก็เอาใจช่วยไมเคิลเอนดรีนะครับเขามีความตั้งใจสูงมากๆในการที่จะโชว์ผลงานให้สโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเรานะครับวันพรุ่งนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีที่พวกเขาจะได้โชว์ฝีเท้าต่อหน้ากองเชียร์กิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเรา บัตรเข้าชม ห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเกิดใครว่างหรือเดินทางมาถึงสนามได้ทัน ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีเมืองทองทีวีและสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดก็เรียนเชิญมาเข้าชมเกมการแข่งขันนัดอุ่นเครื่องนัดนี้กันเยอะๆนะครับ ยังมีอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจให้สาวกกิเลนผยองของเราได้ชมกันเยอะเลยล่ะครับ แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับ